เรามาดูเครื่องมือตัวต่อไปใน CapCut กันนะครับ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้เนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้ตัวอื่นๆเลยนะครับ ก็คือตัว Effect เรามาเลือกเครื่องมือนะครับด้านบนของ CapCut นะฮะก็คงตรงเป็นตรง Effect ที่อยู่ด้านบน ก็จะเห็นว่าจะมี Effect ให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับหลายตัวนะฮะ Effect เนี่ยจะเป็นตัวเครื่องมือที่ทำงานกับวิดีโอที่อยู่บนไทม์ไลน์วิธีการใช้งานก็เลือก Effect ครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเลือกให้เป็นตัวแรกนะฮะกดเข้าไปธรรมดาครับเป็น Preview นะฮะก็จะเห็นว่าจอด้านนี้ก็จะมีลักษณะแปลกตาไปนะครับ มีเครื่องหมายต่างๆ ปรากฏขึ้น หรือเราอยากจะทำให้ตัววิดีโอเราดูมีความสั่นๆนะฮะเนี่ยอย่างนี้นะฮะสั่นๆนะครับ ก็คือเป็นการสร้างเอฟเฟกต์นะฮะต่างๆ ให้กับตัววิดีโอของเรานั่นเอง นะฮะนี่อย่างนี้สามารถดัดแปลงเอาไปทำเป็นพวก title นะครับ หรือว่าเป็น ช่วงที่เป็นไฮไลท์นะฮะต่างๆได้นะครับ วิธีการใช้งานก็เช่นกันครับ เราเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการใส่เอฟเฟกต์แล้วก็กดเครื่องหมายบวกเอฟเฟกต์ก็จะมาปรากฏขึ้นอยู่บนไทม์ไลน์ตัวเอฟเฟกต์เนี่ยเขาจะมองเป็น layer นะครับก็ไม่ได้ใส่ลงไปผสมลงไปในคลิป เราสามารถจะเอามาใช้งานนะครับเป็นบางช่วงของตัวคลิปได้ อย่างยกตัวอย่างเช่น ผมจะใส่มาเป็นบางช่วง ก็ตัวรถรางก็ยังวิ่งปกตินะครับจนกระทั่งมาสั่น อยู่ในช่วงที่เป็นเอฟเฟกต์นะฮะลักษณะอย่างนี้ได้ ดังนั้นการใช้งานนะครับ OEffect เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับตัวความคิดสร้างสรรค์นะครับว่าทุกท่านจะสามารถนำเอฟเฟกต์ตัวนี้ไปออกแบบนะครับตัววิดีโอของเราให้มีความน่าสนใจได้อย่างไร แล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ